สวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับเมื่อวานนี้นำเสนอกอใหญ่ๆไปวันนี้นะครับผมจะมานำเสนอไม้ป้ายกันบ้างนะครับผมเผื่อท่านใดชอบไม้หายากๆไม้ที่เคยราคาแพงๆแต่ปัจจุบันนี้ราคาจับต้องได้แล้วมาเริ่มต้นกันที่บอนสีอสงไขยกันนะครับ มาเริ่มต้นกันที่บอนสีอสงไขยกระถางนี่นะครับ บอนสีอสงไขยกระถางนี้เป็นต้นที่กัดสีสวยมากนี่คือยอดใหม่ของเพิ่นนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับผมมีจำนวนต้นอยู่ที่ บอนสีอสงไขยกระถางนี้นะครับมีประมาณ สองสาม ต้นนะครับ เป็นต้นไซส์แม่พันธุ์แล้วนะครับผม บอนสีอสงไขยกระถางนี้จะขายอยู่ที่สี่ร้อยรวมส่งนะครับท่านใดที่ชอบไซส์แม่พันธุ์ที่ฟอร์มไม่สูงมากนักนะครับผมและก็เป็นต้นที่กัดสีค่อนข้างที่จะสวยนะครับ วันนี้นะครับผมมีนำเสนออยู่สองกระถางนะครับกระถางนี้เป็นต้นที่ใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับผมเป็นใบใหญ่นะครับใบประมาณเท่าฝ่ามือเลยนะครับผม นี่ครับเปรียบเทียบกับฝ่ามือให้ชมนะครับผมสำหรับกระถางนี่ก็ถือว่าเป็นไม้ป้ายค่อนข้างที่จะสวยนะครับเป็นต้นใหญ่กว่ากระถางแรกนะครับผมสำหรับกระถางนี่มีจำนวนต้นอยู่ที่ บอนสีอสงไขยกระถางนี่นะครับมีอยู่สองต้นนะครับแต่ว่าได้ต้นใหญ่เลยนะครับผมต้นค่อนข้างที่จะแข็งแรงใบหนาใบใหญ่นะครับ บอนสีอสงไขยกระถางนี้นะครับผมเป็นต้นใหญ่ไซส์แม่พันธุ์จะขายอยู่ที่ห้าร้อยรวมส่งนะครับท่านใดที่ชอบไม้ใบใหญ่กัดสีสวยๆนะครับผมเป็นไม้ป้ายตัวหนึ่งที่เคยราคาแพงมากๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้เบิ่งกับกอแรกนะครับเพื่อเป็นการตัดสินใจนะครับนี่ครับคือกระถางแรกเปรียบเทียบให้ดูนะครับผมตัวนี้จะฟอร์มใหญ่กว่าเยอะพอสมควรนะครับผมท่านชอบกระถางไหนก็ระบุมาได้เลยนะครับหรือว่าพลาดกระถางใดกระถางหนึ่งก็สามารถที่จะทดแทนกันได้นะครับ มาชมกันต่อที่ไม้สายดุๆกันบ้างนะครับผมนี่คือบอนสียักษ์สทาศูนย์นะครับสำหรับบอนสียักษ์สทาศูนย์กระถางนี่นะครับถือว่าเป็นต้นไซส์แม่พันธุ์แล้วนะครับผมแล้วก็มีจำนวนถึงห้าต้นเลยนะครับผม บอนสียักษ์สทาศูนย์กระถางนี่นะครับมีอยู่ห้าต้นใหญ่นะครับผมจะขายอยู่ที่หกร้อยรวมส่งนะครับท่านใดที่ชอบไม้ตับรามเกียรติ์ที่เป็นใบค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมอันนี้ยกให้เป็นกอแบบนี้นะครับให้ท่านไปแยกกอไปแยกกระถางได้ สองสาม กระถางเลยนะครับสำหรับท่านใดที่อยากเลี้ยงให้กัดสีก็ไปบำรุงเอาเองเด้อครับผม มาชมกันต่อที่บอนสีพญาพันวังนะครับสำหรับบอนสีพญาพันวังกระถางนี่นะครับผมเป็น ไม้กอนะครับผมที่มีสามต้นนะครับกำลังฟอร์มดีนะครับผม กระถางนี้นะครับเป็นไม้กำลังสวยนะครับใบไม้ล่าสุดของเพิ่นนั้นประมาณเท่าฝ่ามือเลยนะครับแล้วก็มีการแทงยอดขึ้นต่อเนื่องแบบนี้เลยนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับผมบอนสีพญาพันวังได้อยู่สามต้นจะขายอยู่ที่สาม ร้อยห้าสิบ รวมส่งนะครับท่านใดที่อยากได้ท้าวพันตาไปตั้งคู่กันก็มีอยู่เด้อนะครับผมทุกท่านเนื่องจากเพิ่นเป็นพี่น้องกันนะครับผมท้าวพันตาอยู่ตรงนี้นะครับผมสีท้าวพันตากระถางนี่ค่อนข้างที่จะกัดสีสวยแล้วนะครับผมกระถางนี้นะครับผมมีอยู่ห้าต้นนะครับจะขายอยู่ที่สามร้อยรวมส่งนะครับเป็นไม้หน่อนะครับผมสำหรับกระถางนี้ก็ถือว่าเป็นต้นที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับผมสามารถที่จะไปเลี้ยงคู่กันได้นะครับผมไม้ตัวนี้เลี้ยงนอกตู้ได้ดีนะครับสำหรับบอนสีท้าวพันตาแล้วก็พญาพันวังนะครับท่านใดที่ชอบก็รับคู่ก็ได้เด้อครับผม ชมกันที่บอนสีพระลักษณ์ดิษราชนะครับผมเป็นไม้ที่หายากพอสมควรนะครับบางท่านก็อาจจะยังบ่มีนะครับผมไม้ตัวนี้นะครับเป็นไม้โบราณที่น่าสะสมนะครับลักษณะหน้าใบของเพิ่นนะครับผมจะเหมือนกุมภกันนะครับจะแตกต่างตรงที่เขาจะมีสีขาวนะครับผมกระจาย แล้วก็ใบค่อนข้างที่จะยาวนะครับผมนี่คือยอดใบของเพิ่นนะครับสำหรับบอนสีพระลักษณ์ดิษราชนะครับผมเป็นไม้โบราณที่น่าสะสมและก็ค่อนข้างที่จะหายากนะครับสำหรับกระถางนี้เป็นไซส์แม่พันธุ์นะครับผมเป็นใบพิ้วค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะครับผมกระถางนี้จะขายอยู่ที่หกร้อยรวมส่งนะครับจำนวนต้นถึงเจ็ดต้นเลยนะครับ บอนสีพระลักษณ์ดิษราชกระถางนี้นะครับผมได้ต้นใหญ่ๆอยู่ที่เจ็ดต้นเลยนะครับผมเป็นไซส์แม่พันธุ์ที่ได้หลายต้นนะครับผมท่านใดที่ซื้อไปก็ตกต้นละไม่ถึงร้อยเลยนะครับผมไม้ตัวนี้ก็บ่ค่อยเห็นใครเอามาขายเท่าไหร่นะครับผมเนื่องจากเป็นไม้ค่อนข้างที่จะทำจำนวนได้ช้าและก็หายากนะครับ มาชมกันต่อที่บอนใบยาว สีเขียวเหนียวซับกันต่อนะครับผมอันนี้คือบอนสีพญาชาละวันนะครับผมบอนสีพญาชาละวันนี่ครับผมเนาะโทนใบของเพิ่นนะครับจะออกเขียวๆแล้วก็จะมีเม็ดแดงนะครับปะบริเวณหน้าใบนะครับผม แล้วเราเลี้ยงไปนานๆนะครับเพิ่นก็จะเริ่มกัดสีออกเหมือนไม้ป้ายคล้ายๆบอนสีนาคินเทวราชเหมือนกันนะครับสำหรับบอนตัวนี้นะครับผมแต่เนื่องจากตอนนี้นะครับผมเพิ่นกำลังไล่กัดสีมาแต่ว่าความคุ้มค่าอยู่ที่ได้หลายต้นนะครับสำหรับกระถางนี้ นี่ครับกระถางนี้ได้เกือบสิบต้นเลยนะครับประมาณ แปดเก้า ต้นนะครับผม นี่หน่อเยอะมากๆเลยนะครับ บอนสีพญาชาละวันกระถางนี่นะครับจะขายอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผมตกต้นละบทกี่บาทแต่ว่าได้ต้นไซส์แม่พันธุ์ไปสะสมเลยนะครับสำหรับบอนตัวนี้ก็ถ้าใครชอบใบยาวก็มานำเสนออยู่สองกระถางนะครับสำหรับวันนี้ มาชมกันต่อที่บอนสีตระกูลฮกหลงกันบ้างนะครับผมวันนี้นะครับนำเสนอบอนสีฮกหลงกอน้อยๆนะครับผมกำลังน่ารักนะครับผมเพิ่นกำลังกัดสีมานี่แต่ละใบของเพิ่นนะครับผมเอาแบบนี้ไปเลี้ยงนะครับผมจะรอดในหน้าหนาวนะครับสำหรับบอนสีฮกหลงกระถางนี่นะครับได้ประมาณสิบต้นเลยนะครับผม นี่ครับมีหน่อเพียบเลยนะครับ กระถางนี้นะครับผมจะขายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับท่านใดที่ชอบบอนสีฮกหลงกอน้อยๆกำลังน่ารักเพื่อไปเลี้ยงต่อเพื่อเป็นกรณีศึกษานะครับกอนี้ก็ถือว่าคุ้มเนื่องจากได้หลายต้นนะครับเป็นสิบต้นเลยนะครับท่านใดที่ชอบไปเลี้ยงต่อเองก็มีกระถางนี้นะครับมาแบ่งปันวันนี้นะครับ หรือว่าท่านใดอยากได้บอนสีตระกูลฮกหลงอย่างเช่นบอนสีตัวนี้นะครับผมเป็นชื่อค่อนข้างที่จะมงคลนะครับ ตัวนี้ครับผมคือบอนสีเพชรพันล้านนะครับผม เป็นต้นที่ไล่กัดสีมาแล้วนะครับผมมีหน่อเพียบเลยนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับได้ประมาณสิบต้นจะขายอยู่ที่สี่ร้อยรวมส่งนะครับ หรือว่าท่านใดอยากได้บอนสีฮกหลงที่ราคาเท่าๆกันนะครับผม บอนสีฮกหลงกระถางนี่นะครับเป็นต้นที่ ไล่กัดสีมาแล้วนะครับผมจริงๆแล้วเพิ่นเป็นไส้แม่พันธุ์นะครับเพียงแต่ว่ามีช่วงหนึ่งนะครับผมเพิ่นเลยโรยไปเนื่องจากโดนฝนเยอะตอนนี้กำลังฟื้นตัวนะครับผมก่อนนี้นะครับผม มีความพิเศษตรงที่ได้หลายต้นนะครับผมหน่อแทงขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับประมาณยี่สิบต้นเลยนะครับผมสำหรับกระถางนี่จะขายอยู่ที่สี่ร้อยรวมส่งนะครับอันนี้สามารถที่จะไปแยกเป็นสองกอได้เลยนะครับสำหรับท่านที่อยากไปทำกอไปทำจำนวนนะครับ เป็นไม้มีหัวนะครับท่านใดที่อยากรับ คู่กันกะติดต่อมาได้เลยนะครับที่ศูนย์ แปด สอง ห้า หก เก้า แปด หก สี่ ห้านะครับมาปิดท้ายกันที่ไม้พื้นใบสีขาวกระถางนี่กันนะครับผม นี่คือบอนสีพญาเสวตนะครับใบกำลังสวยเลยนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับผม นี่ใบขาวสวยมากๆเลยนะครับสำหรับบอนสีพญาเสวตนะครับเพิ่นจะชอบอากาศเย็นๆนะครับฉะนั้นเหมาะเลี้ยงในนานี่จะ อ่าเป็นต้นที่แตกกอแล้วก็สวยไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าเพิ่นเป็นไม้ใบขาวนะครับค่อนข้างที่จะไวต่อแสงนะครับสำหรับท่านใดที่เลี้ยงบ่เป็นก็ยากพอสมควรนะครับอันนี้เอาตั้งไว้ในร่มลำไรเด้อสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับก็จะรู้ดีนะครับแต่ว่าให้โดนแดดบ้างนะครับผมสำหรับกระถางนี่นะครับได้จำนวนต้นค่อนข้างที่จะหลายนะครับผมประมาณ ยี่สิบต้นได้นะครับเดี๋ยวแผนกล้องให้ดูนะครับผมนี่ฝั่งนี้ก็มีนะครับ เนื่องจากเพิ่นเป็นต้นน้อยๆนะครับค่อนข้างที่จะคำนวณยากพอสมควรนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับกระถางนี่ประมาณยี่สิบกว่าต้นแน่นอนนะครับเพราะว่ามีหน่อแทงขึ้นต่อเนื่องเลยนะครับ บอนสีพญาเสวกกระถางนี้นะครับผมเดี๋ยวจะให้ราคาพิเศษไปนะครับอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นไม้ที่ใบสวยน่าสะสมอีกกระถางนึงนะครับสามารถที่จะไปตั้งบนโต๊ะรับแขกนะครับผม สามสี่ วันแล้วก็ย้ายออกแดดได้นะครับท่านใดที่ชอบไม้น่ารักน่ารักแบบนี้ก็ เราขุนนางต่างๆโบราณโบราณนะครับเพิ่นชอบเลี้ยงนะครับหรือว่าแม้กระทั่งอยู่ในวังนะครับอันนี้ก็เป็นไม้เก่าไม้โบราณที่น่าสะสมมากๆเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมถึงตรงนี้นะครับท่านใดที่อยากเอฟหลายๆกระถางนะครับก็ติดต่อมาที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า หกเก้าแปดหกสี่ห้า ต้นไหนที่ว่างก็จะจัดส่งไปให้พร้อมแบบทั้งกระถางแบบนี้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชม เอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ